สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์และทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับผม สวัสดีวันจันทร์ที่สามนะวันจันทร์ที่สามกุมภาพันธ์นะครับทางช่อง YouTube จะเป็นวันอังคารเช้าวันอังคารที่สี่กุมภาพันธ์นะครับ ครูเอกนะครับกลับมาจากการไปทำนายนะครับ ไปทำนายไปวิเคราะห์เบอร์ที่จังหวัดสุโขทัยกลับมาแล้วนะครับก็กลับมาอัดคลิปต่อเลยนะครับ <laughs> ก็จะเป็นเสื้อผ้าตัวนี้ซ้ำๆอยู่ประมาณสามวันนะครับ <laughs> ก็ประมาณสามคลิปนะอัดทิ้งไว้นะครับเพื่อให้ทุกท่านได้ชมกันเนาะเป็นการรีวิวจริงๆถามว่า ใช้พลังงานเยอะไหมก็เยอะพอสมควรนะการอัดแต่ละคลิปเนี่ย <laughs> นะครับผมแต่ก็เพื่อจะไม่ให้ขาดตอนนะเพราะว่าคนขอเข้ามากันเยอะมากนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็มีบาง จริงๆก็มี หลายคนนะที่ติดตามครูเอกแล้วก็รู้สึกว่าไม่เข้าใจนะครับเอาจริงๆแล้วการรีวิวเลขสี่ตัวเนี่ยมันก็มันเป็นการรีวิวที่ต่อยอดมาจากการเรียนในชั้นเรียนเนาะเพราะว่าการเรียนชั้นเรียนครูจะจะอ่านให้อ่านทีละตำแหน่งอะไรพวกนี้คือจะให้ทุกตำแหน่งและให้ทุกคนไปอ่านเอาแต่บางคนก็เขาก็ยังไม่เข้าใจไงก็เลยก็ต้องมาทำรีวิวสี่ตัวนี้เลย <laughs> นะครับแล้วมันเยอะนะใครที่สนใจนะครับอยากจะศึกษา ก็ติดต่อเข้ามาเรียนส่วนตัวได้นะตอนนี้เปิดแต่ส่วนตัวนะแต่ออนไลน์แบบเป็นคลาสเนี่ยตอนนี้ขอปรับเล่มก่อนนะครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยนะครับมีคนสนใจเข้ามา สอบถามว่าครูเอกมีเปิดสัมมนาไหมปีนี้นะครับกะว่าอยากจะทำสักรุ่นหนึ่งเป็นแบบสัมมนานะเดี๋ยวเรารอติดตามนะครับ <laughs> โอเควันนี้เป็นกลุ่มเลขที่ต่อยอดมาจากเมื่อวานนี้นะครับถ้าตามคลิปนะเมื่อวานนี้ก็คือขอมาสี่ สาม สอง หนึ่งใช่ไหม กลุ่มนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่คนขอคนเดียวกันเลย แต่คืออยากจะรู้ไง ว่าสลับตำแหน่งเป็นยังไงคือบางทีอ่ะผมเข้าใจว่า เขาอาจจะขอ สนุกสนุกแหละ แต่ เอาจริงวิธีการอ่านรหัสมันก็ไม่เหมือนกันเลยนะครับแม้กระทั่งถึงแม้จะเป็นสลับแค่ตำแหน่งเดียวเช่นเก้าเก้าห้าเก้าอย่างวันก่อนใช่ไหม เป็นเก้าเก้าเก้าห้าเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะในมุมมองครูเอกนะมันก็ไม่เหมือนกันรหัสไม่เหมือนกัน ถึงจะมีเลขเหมือนกันก็ตามพลังงานภาพรวมกว้างๆอาจจะเหมือนกันแต่เอาจริงตำแหน่งสลับก็ไม่เหมือนกันนะครับอ่ะโอเคมาฟังรีวิววันนี้กันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ครูเอกตั้งชื่อว่าคิดได้แล้วต้องจัดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาชมรีวิวกันเลยนะครับ คิดได้แล้วต้องจัดเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นขอเป็นสี่ตัวท้ายก่อนแล้วกันนะครับสี่ตัวท้ายอ๋อก่อนจะเข้าสู่เรื่องครูเอกไม่ทำตรงกลางนะเพราะว่าตรงกลางเนี่ยคุณต้องเข้ามาเรียนจริงๆอ่ะ ถึงจะแยกออกแต่พอแค่แค่หน้ากับท้ายเนี่ยมันจะพอแยกออกชัดๆแต่พอตรงกลางปุ๊บมันจะเป็นการเชื่อมนู่นนี่มันต้องเรียนครับเอาจริงมันต้องเรียนมันต้องคุยกันยาวนะครับแต่ถ้าเออรีวิวแบบเนี้ยยังพอเข้าใจในหน้าแต่แต่แต่ในชั้นเรียนก็บอกว่าเอาตรงกลางด้วย มันจะยาวไงคลิปมันจะยาว <laughs> นะครับต้องกราบขออภัยด้วยนะอ่ะโอเคหนึ่งสองสามสี่สี่ตัวท้ายครับคนลงท้ายเลขสี่เนาะเป็นคนที่มีหัวไวไหวพริบดีนะครับช่างสังเกตเป็นคนไม่หยุดนิ่ง คือเป็นคนช่างสังเกตอะเหมือนนักวิทยาศาสตร์อะ เจออะไรปุ๊บเอ้ยไอ้นี่คืออะไรเอ้ยไอ้นี่คืออะไรอะไรเงี้ย แต่จะไม่ได้มีหลักที่ชัดเจนว่าอ๋ออยากทำอันนี้ไอ้นี่ไม่เท่าไหร่ แต่ก็ เป็นคนที่ใฝ่เรียนรู้อะถ้าเป็นเรื่องของการเรียนเรียกว่าเป็นคนใฝ่เรียนรู้อยากรู้อยากเห็นอยากอะไรพวกเนี้ย มันก็ปกติเนาะเลขสี่เป็นเลขสื่อสารเนาะเวลาเจออะไรก็อยากจะนู่นอยากจะนู่นนี่นั่นตลอดเอ๊ะมันคืออะไรเอ๊ะนั่นเอ้ยนี่อ่ะเป็นคนประมาณนี้ แต่ข้อด้อยคืออย่างแรกคือ เพราะไอ้คนเอ๊ะตลอดไง มันก็เลยไม่ชอบอะไรเดิมๆเป็นคนขี้เบื่อ <laughs> เจออะไรแบบเดิมๆไม่ค่อยได้ซ้ำๆไม่ค่อยได้นะครับรู้สึกแบบอุ้ยอะไรเนี่ย แบบเดิมไม่ได้ไม่ได้เราต้องชีวิตมันต้องมีคือส่วนใหญ่คนที่ชอบอะไรสร้างสีสันนะส่วนใหญ่มีเลขสี่ท้ายก็โอเคแต่ถ้าคนไหนที่อยากจะล็อกเป้าเป้าหมายชีวิตอยากจะอย่างนี้นู่นนี่นั่นต้องอย่างนี้เลขสี่มันก็เลยอาจจะไม่เหมาะเวลาเป็นตัวตนในเลขท้ายนะครับอ่ะตำแหน่งต่อมาเป็นเลขสาม โชคดีนะที่กลุ่มที่มันมีเลขสามจะเป็นแนวคิดคือมันคิดเยอะก็จริงแล้วมันได้ทำเลยอ่ะ นึกออกใช่ไหมพอมันคิดได้ปุ๊บมันอยากทำมันทำเลย มันอยากจะแบบเอาเร็วเอาวะเอานี่เราวะเพราะฉะนั้น มันเหมาะกับคนที่ต้องการ อะไรที่มันจะต้องแบบรวดเร็วว่องไว คิดปุ๊บทำปั๊บเจอปุ๊บทำปั๊บอยากปุ๊บ ไปเลยอะไรเงี้ยเป็นคนที่หัวไวมากๆนะครับแล้วก็ เปิดโอกาสให้ตัวเองแทบทุกอย่างเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยซีเรียสกับอะไร ไม่ค่อยซีเรียสกับอะไรนะครับแต่บางคนเห็นสามสี่ปุ๊บไปจำคำนายหรือว่าพวกนี้มันปากหมาอะไรเงี้ยอันนั้นเป็นเรื่องของบุคลิก แต่นี่มันไม่ใช่บุคลิกไงมันเป็นแนวคิดไง คือเขาเป็นคนคิดเร็วคิดไวแล้วคนง่ายๆ อะไรก็ได้มาเลย แบบไม่ค่อยสนใจอะไรด้วยนะครับมันก็อาจจะเป็นทั้งเด่นทั้งด้อยนะบางทีคุณไม่สนใจอะไรหรือคุณทำไปมันก็แบบเฮ้ยมันบ้าหรือเปล่า <laughs> อยู่ดีก็ทำเลยคือ ข้อด้อยของสามสี่ท้ายคือมันไม่ค่อยคิดอะประมาท <laughs> จะบอกประมาทก็ได้หรือแบบ ทำไมต้องซีเรียสด้วยอะไรเป็นคนที่แบบไม่ค่อยจริงจังอะไรเท่าไหร่แต่มันจริงจังในเวลาที่มันคิดว่ามันอยากจะทำอ่ะมันจริงจังเลยมันคือเออทำเลยดิมันจะไปซีเรียสอะไรอะไรประมาณเนี้ยนึกออกใช่ไหมครับมันก็เหมือนกลายเป็นคนที่แบบว่าเอ้ย ข้อดีคือคิดเร็วไงข้อด้อยคือบางทีมันก็ นะไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จะทำไปทำไมแต่ก็ทำเลย มันเหมาะกับคนที่ต้องการเรียนรู้อะไรตลอดเวลา ชอบฝึกฝนตัวเองไม่ชอบอยู่นิ่งอ่ะโอเคอย่างเงี้ยได้นะครับแต่ข้อดีคือตำแหน่งในการถ่ายทอดคือเวลาคิดแล้วอยากจะทำเลย มันจะค่อยๆทำเว้ย มันจะไม่รีบ คือมันคิดเร็วก็จริงแต่มันจะค่อยๆทำไอ้นี่ลองดูดิ แบบคิดได้ปุ๊บอ่ะทำนี่ลอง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  อ่าวันก่อนผมฟัง ผมฟังลักษณะของ อ่าลักษณะไอของช่องคุณบุ๋ยดูบุดาเบสอะ ที่สัมภาษณ์อ่านันเอกอะ อาการแบบสองสามสี่เลย ก็คือ เขาไม่ได้สนใจว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นอะ แล้วไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่ขอให้ได้ทำให้ได้ลองแล้วค่อยๆทำมันดิก็ลองมันดิ ลองทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็โอเคเองแหละ ประมาณนี้มันจะมีจุดตรงนี้ที่คล้ายๆนะครับมันจะมีจุดตรงนี้ นะครับแล้วพื้นฐานในการทำงานหรือวิธีการทำปฏิบัติตนของเขานะมันเป็นเลขหนึ่ง เขาพอได้สิ่งที่เขาอยากทำเขาทำไปเรื่อยแต่ข้อดีคือมันต้องสุดไง ไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่ทางไปมันเป็นยังไงไม่รู้อนาคตไม่รู้อะไรสักอย่างแต่พอจับจุดได้ว่าอยากจะทำอะไรก็จะทำสิ่งนั้นแล้วจะค่อยๆทำให้มันดีที่สุด ให้มันแบบให้มันสุดทางอะ นึกภาพออกไหมแต่บางคนถามทำไปทำไม เพราะความเป็นสามสี่คือไม่รู้ แค่อยากทำ <laughs> ไม่รู้แค่อยากทำแค่อยากทำมันเห็นนะคือมันคิดได้แล้วมันต้องจัดมันต้องจัดแล้วจัดให้สุดด้วยนะไม่ได้ธรรมดา นึกออกใช่ไหมครับแล้วไม่ใช่เป็นคนที่คิดได้แล้วทำแบบทำแบบบูมบามแบบโอ้โหใส่ ใส่แบบ ปุงปังปุงปังไปจริงจังกับมันแต่คือขอให้ได้ทำ แล้วทำให้มันดีอ่ะแต่ไม่ใช่แบบใส่แบบจัดหนักอ่ะนึกออกไหมเขาจะเป็นคนค่อยๆทำค่อยๆทำเหมือนไม่เคยทำขนมเค้กมาก่อน แล้ววันหนึ่งเกิดมีอะไรไม่รู้มาจุดประกายหัวนึกออกใช่ไหมที่ทางของสามสี่มันจะมาแบบไม่รู้อะไรปุ๊บ เอออยากทำเค้กอ่ะมันต้องทำไงวะ ก็ไปศึกก็ไปเห็นปุ๊บเออว่ะต้องทำอย่างนี้อ่ะเรามาลองทำสักชิ้นหนึ่ง ก็ค่อยๆทำค่อยๆทำนึกออกใช่ไหมครับก็ทำจนแบบ จนเนี่ยแหละ ได้ทำและเค้กแล้วทำเป็นและขั้นตอนเป็นแบบเนี้ย คือทำทำไปเรื่อยๆจนกว่ารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เนี่ยโอ้ขนมเค้กมันทำแบบนี้นี่เอง ซึ่งบางคนก็สามารถต่อยอดได้แต่บางคนก็คือก็แค่ให้รู้เรื่องนี้แล้วก็ไปต่อเรื่องอื่น <laughs> เนี่ยครับหนึ่งสองสามสี่จะประมาณนี้นะสำหรับเลขหลังแต่ว่าเลขต่อไปเนี่ย ไอ้ตำแหน่งด้านหน้าเนี่ย ผมมองว่าทีเด็ดอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่หนึ่งนะครับเห็นปุ๊บ โดดเด่น แต่งตัวดีมีความมั่นใจและกล้าพูดกล้าทำ เออเป็นคนเข้าสังคมเก่งด้วยนะ อันนี้หมายถึงว่าจะเป็นศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม สี่อะไรอย่างงี้นะนึกออกใช่ไหมศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง เป็นคือถ้าอยู่ด้านหน้าบุคลิกดูดีเลย เพราะมันเป็นสอง สามด้วย เป็นสาม สี่ที่เด่นเรื่องของการแสดงออกด้วยแล้วก็เป็นหนึ่ง สองที่ ท่าทางหน้าตาดู ดูน่าสนใจด้วย ก็ถือว่าถ้าเป็นด้านหน้านะบุคลิกกูเอกส่วนมองว่านะก็ถือว่าโอเค ในเลขกลุ่มนี้ถือว่าเป็นสายเสน่ห์เหมือนกันแต่แค่มันอาจจะไม่ได้ออกเป็นแนวมงคลแต่ถ้าถ้าอ่านตามตำแหน่งแล้วก็จะคือก็ดูดึงดูดได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ก็แน่นอนพอมีสามสี่พวกเป็นคนพูดเร็วไปหน่อย พูดเร็วพูดชัดพูดตรงอะไรพวกนี้มันจะมีอาการมันมีบ้าง <laughs> นะครับโอเคนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังครับอ่าเรื่องเสริม ต่างกับสี่ สาม สอง หนึ่งไหมผมมองว่าต่างนิดนึง ตรงที่ว่า เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะหาเงินได้ได้ดูดูหลากหลายช่องทางมากกว่า นึกออกใช่ไหมครับก็จะมีเลขสี่ท้ายเนาะก็จะแบบ ช่องทางการหาเงินมันมีหลากหลายเส้นทางผมว่าหาเงินเต็มสิบให้สักแปด เต็มสิบให้สักแปดนะถือว่าดี แต่เรื่องใช้จ่ายก็แน่นอนนะจะมีจ่ายเยอะบ้างนะครับก็มี คือถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องกองหามาใช้ไปหามาใช้ไปโอเค เลขกลุ่มนี้ตอบโจทย์แต่ถ้าคุณซีเรียสว่าหามาต้องเก็บต้องอะไรเงี้ยเลขนี้ไม่ตอบโจทย์นะครับภาพรวมก็มัน หกถึงเจ็ดนะครับเต็มสิบนะสำหรับเรื่องของการเงินก็กลางๆครับไม่ได้หวือหวามากแต่เรื่องหาหาเก่งแต่เรื่องเก็บอาจจะไม่เก่งเท่าไหร่ นะครับผมเรื่องสุดท้ายเรื่องของความรักอ่าแน่นอน ไปเรื่อยอะ <laughs> แต่ถ้าเจอใครหรือชอบใครก็อ่ะ ทดลองคุยกันก่อน ถ้าถูกใจก็ไปต่อถ้าไม่ถูกใจอ่ะไม่เป็นไรแยกย้าย ผมมองว่ามันคนง่ายๆสบายๆนะ ในเรื่องของความรักแต่บางคนก็จะมองว่าจริงจังหรือเปล่าเนี่ยคือเขาจะจริงจังตอนที่คบนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่โอเคเขาก็พร้อมจะเฟดออก ประมาณนั้นน่ะ <laughs> แต่แล้วแต่คนชอบผมว่าบางคนก็ชอบนะ คือไม่รู้ดิไม่คบแล้วมันไม่โอเคก็ไปดีกว่าเออมันไม่สนุกอะไรเงี้ยก็เออมันไม่ได้แบบ ต้องโหอยู่ด้วยกันนานๆอะไรเงี้ยก็เออนะครับก็เอาตัวเองเป็นที่ตั้งนิดนึงนะเป็นคนที่บอกเอาตัวเองเป็นที่ตั้งหน่อยๆนะครับก็ลองพิจารณาดูคุยให้ไม่เด่นแล้วกันแต่ถ้าเป็นเรื่องบุคลิกภายนอกถือว่าโอเคนะแต่งตัวดี รูปร่างหน้าตาอะไรก็ถือว่า ดึงดูดได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคน่าจะครบถ้วนกระบวนความสำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับที่ขอกันมา สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ลองไปพิจารณาดูว่าถ้าคนใช้จริงๆมันจะเป็นประมาณไหนอะไรยังไงเนาะ ก็เป็นมุมมองของครูเอกนะครับอีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นตัวเสริมให้คนที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลขนี้ไม่เคยมีใครรีวิวนะครับขอเข้ามาได้ครูจะทำรีวิวให้ตามความรู้ความสามารถที่ครูเอกมีเนาะโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับและฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube กูอีกด้วยนะครับและพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ